บ่อยหลายรายแล้วท่าสว่าง
โอ้ตำบลใหญ่นะมันเขตโน่นเขตนี่
บ้านท่าสว่าง
ขนาดประมาณ50 เมตร
50 มิล
ถ้าเอาเรื่อยมาเกิดทีละท่อนละเม็ดละเม็ด
มาตลอดเลยเบนแต่ไม่พบ
ตั้งเก่ามีอะไรพี่มีสาย
เส้นนี้เส้นนี้ใหญ่เส้นนี้ยาวมา
จ้อง
เส้น
หมดแล้ว
01ของวันที่2
มันกระโดดขึ้นนะ
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสายจากนี้ไปไม่มี
เอาแสดงว่ามันก็ต้องรู้ดิ
ถ้ามันตั้งใจมาจริงหมดเนี่ย
เอาเดี๋ยวเจอ ตรงนู้นเลยเดินมุมนู้น
หัวมันก็ตัดสายไฟตัวนี้ทิ้งเลยเนี่ย
อันนี้คือไปข้างในบ่ ข้างในบ่ยังมอง
มันต้องเปิดตู้นั้นได้
มันเอาสายไฟไปด้วยบ่
เออมันไฟไม่มี
ไปดูมามันขโมยเยอะเหมือนกันเนี่ย
เส้นแค่คือมันกระตัดออกมา
มอไซค์บอกให้รถยนต์ ดูแล้วต้องถ้ารถยนต์บอก
ใช่ไหม
แต่ไป ข้างบนก็มีนะแต่ตัวนี้จะตู้ไฟอะไรไม่รู้ เนี่ยไฟแบบนี้แหละลง
แล้วเลย
กบบ่ นั่นดิ
ประธาน หมายเลข13
เมื่อคืนนี้ใช่ไหมได้คืนก่อน
คืนวันศุกร์เพราะว่าวันนี้เอ๊ะ
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งวันพฤหัสสิเนาะ
อายุกี่ปีครับผม
51ครับ
ปีบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
143
ฮะ
143
ครีมให้มาเอาครีมคืนใช่ไหม เอามา
ตายแล้ว
มาแล้วบอก
ตายหมดแล้วอยู่ว่าตัว มีแต่เครื่อง
อันนี้ตัวนับ
อ๋อสวท
ชื่ออะไร
สายไฟ
อภิชัยสุบินชัยครับ
ครับที่แกครับผม
ดูแลอาคาร
อภิชัยสุบินชัย
ครับ
ถึงเขาถึงมาตั้งสำนักงานเขาไว้ก่อนล่วงหน้า โดยในระหว่าง
สายที่ตัดข้างล่างจะมาตามพวกเส้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ไหมพี่โกโอ๊ย คือรับเหมือนกับเป็นตัวรับมาจากส่วนกลางอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ก็จะมาอยู่ที่สุรินทร์แล้วก็ส่งสัญญาณในพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ คลื่นอย่างเดียวที่ว่าถ้าไม่ได้คลื่น กี่ รายละเอียดอะไรอีกคะพี่ต้องเอาบอกเลย
แต่
ข้างบนไหมคะ
หนึ่งสายดิน
พี่จะขึ้นไปดูไหมคะ ดูไหม จะได้มาขอใช้พื้นที่ของสวท สุรินทร์ของเรา
เขาจะพอจะเก็บหลักฐานอะไรได้บ้าง มากลางคืนนะมัน
นอนตื่นประมาณตี 1เห็นรถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงนี้
มอไซค์
ผมวิ่งออกมาดู
เมื่อคืนนี้ใช่ไหมได้คืนก่อน
คืนวันศุกร์เพราะว่าวันนี้เอ๊ะ วันที่ 1วันพฤหัส